คราวนี้ คงจะจับได้คาหนังคาเขาสักทีนะนางรินรอง
นลินมาทำอะไรที่นี่ครับ
น้าใจ
เป็นเธอได้ยังไง แล้วนางรินรองไปไหน
น้าใจมาที่นี่ได้ยังไงอะคะ
คุณวิน นี่มันเป็นแผนของคุณที่จะจับผิดน้าจริงๆเหรอคะเนี่ย
นี่สรุปว่าน้าใจมาทำอะไรที่นี่กันแน่คะ
ก็ฉันบอกไปแล้วไงว่ามีใครก็ไม่รู้เนี่ยมันโทรมาบอกฉันว่าพ่อแกเนี่ยแอบมีบ้านเล็กที่นี่ ฉันก็เลยมาดูสิว่ามันจริงนะ
ใครก็ไม่รู้โทรมาแล้วน้าใจก็มาที่นี่ในเวลาแบบนี้เนี่ยนะคะ
ใช่ ก็คนมันหึงผัวนี่
บอกความจริงผมมาเถอะครับ ใครสั่งคุณมาที่นี่กันแน่
โอ๊ย ก็บอกไปหมดแล้วไงจะเอาความจริงอะไรจากฉันอีก บ้าที่สุด
น้าใจเดี๋ยวก่อนค่ะ
การเลยฝนแก้ว ต่อให้เธอตามน้าเธอไปเขาไม่บอกความจริงอยู่ดี แสดงว่า นารินเริ่มรู้ว่าฉันสงสัย แผนฉันพลาดตรงไหน
โชคดีนะคะที่ป้าเตือนรินก่อน
เดี๋ยวค่ะ
อะไรอีกคะ
ตอนนี้คุณวินน่ะเขากำลังสงสัยคุณอยู่ เราต้องรอบคอบเอาไว้ก่อนค่ะ ถ้าเกิดมันเป็นแผนลวง ให้เราไปติดกับดักเราจะได้ไม่พลาด
จริงด้วย แล้วป้าจะให้ทำยังไงล่ะคะ
อะไรนะ ให้ไปดูเฉยๆว่ามีคนอยู่ในบ้านนั้นหรือเปล่าเหรอ
ใช่และที่สำคัญนะเธอจำเอาไว้ด้วยถ้าเธอเจอใครเธอห้ามบอกเขาเด็ดขาดว่าฉันเป็นคนสั่งให้เธอไปดูเข้าใจไหม
แล้วมีคนอยู่ในบ้านนั้นหรือเปล่าหรอป้า
เดี๋ยวเธอไปอ่ะเธอก็รู้เอง หรืออาจจะไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลยก็ได้
นี่ดีนะคะที่เราจ้างนางชวนใจมาดูลาดเราเอาไว้ก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ยป่านเนี้ยคุณวินคงจับรินได้แล้วค่ะ
ค่ะ เออคุณรินคะถ้ายังไงคุณรินก็รีบกลับมาก่อนดีกว่านะคะ ถ้าเกิดคุณวินกลับมาแล้วไม่เจอคุณรินเนี่ย ป้าว่า คุณวินต้องสงสัยเรามากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
สองวิญญาณแต่ใช้หัวใจเดียว เรื่องวุ่นวายเมื่อเธอมาข้องเกี่ยวปวดหัว